ก็ให้อาหารน้องวัวเรียบร้อยแล้วกำลังกินนะครับ อร่อยไหม อืมอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งกำลังกินอยู่ครับ ไอ้ฟางฟางที่อัดไว้นะครับนี่ ก้อนๆนี้นะครับ จ้างเขาอัด แล้วก็ขนมาเก็บไว้ จ้างทั้งอัดทั้งขนครับ ทั้งอัดทั้งขน มาเก็บไว้ให้ นี่น้องหมา น้องหมาน่ารัก อาหารมื้อเช้าครับนี่ตอนนี้ก็แปดโมงแล้ว อาหารมื้อเช้าต้องขึ้นไปแล้วตอนนี้ น้องวัวจะกินดีมากเลยครับกิน กินดีมากเลยฟางเป็นฟางใหม่นะครับหอมหอมน่าจะหอมน่าจะหวานแหละ กินอย่างอร่อยตัวน้อยก็กินดีอย่างนี้ อย่า ตัวน้อยกินดีมาก กินอย่างอร่อยครับ นี่ตัวน้อย นี่ตัวน้อยกินดีมากเลยนี่นี่ตัวใหญ่แล้ว ตัวเมียนี่ตัวผู้นะครับ นี่เอามาแย่งกันแล้ว นี่ก็ตัวผู้เหมือนกันครับ ไปไหม ไปกินไป พอมาแตกฝูงเลยเองเนี่ย เองมาก็แตกฝูงหมดเลยเนี่ยมามาเงิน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 มานี่ เงิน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  เงิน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 เอาเรียกมานี่ไปนู่น ไปรวมกันตัวกันอยู่นู่นแล้ว มันกลัวมันกลัวตัวใหญ่ ตรงนี้ตัว ตัวดำเป็นตัวตัวแก่แล้วครับแม่ของยิงโคกตัวดำๆฝั่งโน้น นี่ก็ตัวเมียเหมือนกันตัวขาวๆเนี่ย มีแปดตัวครับ แปดตัวเอามันขึ้นไปทำไมเนี่ย เอาละเรามา ดูหมามันขึ้นไป มานี่เร็ว เดี๋ยวก็ตกมา ตกวัวเหยียบทางโน้นมานี่ลงมามานี่ นั่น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 มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง มาหนึ่งดื้อแล้วหนึ่ง มันไปอยู่ข้างบนบนกองฟาง มาลงมาลงมา สนแท้เองนี่ ขึ้นไปแล้วนู่นนู่น เก่งเหลือเกินครับ หนึ่งสองหนึ่งเอาหนึ่งสองหนึ่งสองอึ๊บ ขึ้นได้ไหมเอา หาที่ขึ้นแล้ว อีกตัวขึ้นได้แต่ตัวนี้ขึ้นยังไม่ได้ เอาจะลงยังไงทีนี้ ลงยังไง ไอ้นี่ขึ้นยังไงเอา เอา ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นมานี่มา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  ไม่ต้องขึ้นลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา ลงมา มาดูวัวกินอาหารนี่ กินอย่างอร่อยอร่อย ฟางใหม่นะครับนี่ ฟางใหม่สดอัดปีนี้ครับ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อัดวิดีโออยู่ค่ะให้ลูกสาวนะครับใส่ชุดคริสต์มาสดูน้องดิ มันขึ้นไปข้างบนแล้ว
ลง
เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบเหล็ก
เอ๊ะได้อ่ะ
เดี๋ยวเหยียบเหล็กเอาเหล็กออก
ได้ปะ
นี่พูดปุ๊บเหยียบปั๊บ
มันมามาแล้ว
ลงมาแล้ว
มันเห็นเสื้อสีแดงมันจะมา
เออเห็นเสื้อสีแดงแหมกัดกันทำไม เออ เออ เอ็งจะกัดกันทำไม
เอ๊ะจะจะจะไปพี่จูดี้
อืม เออ
ไหนมันไม่
แฮะ ทุกคนมาดูวัวไอ้คนนี้มาดูอะไรเนี่ยฮะเอ็งมาดูอะไร
มันดูต่อยมวยครับ
เออมาดูต่อยมวยครับเหรอ
ดูต่อยมวย มองหน้ากันมาหาพี่
ซนจังเลยพวกเนี้ย
อ้าวพี่ว่ามาหาหนู
เออระวังระวังเตะมัน เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะแกล้งกันนะ
อืมเดี๋ยวพี่ป้องกันให้ครับ
อืมแกล้งกันแรงอย่าแกล้งกันแรงอย่าแกล้งกันแรงเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตีเด้อโดนตีเด้อโอ้ดูวิ่งชน มันมึนมากเลยมันวิ่งเอาคอไปชน เอาตัวเอาตัวกระแทกเลยตึ้ง
เนี่ย
เออแล้วกัดมาเลยเออแล้วกัดมันขึ้นเอากัดมันขึ้นเออ
กันนั่น
ดูทั้งวัวดูทั้งหมาเอา ไอ้ไอ้กัดมันขึ้นเลยงำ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 เออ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 โอ้มันแรงเยอะไอ้นี่ตัวเมียมันแรงเยอะ ตัวเมียมันกินเยอะนะ
นะไอ้ตาสี
เอ้ ยดูมันไม่รู้จักเจ็บเลย
ไอ้ตาสีไอ้ตาสีแดงมันทำไมเก่งจัง
เก่งจังเลยตัวนี้
ตาไอ้ตัวนี้ตาสีแดงไอ้ตัวนี้ตาสีชมพู
อืม
ไปไปไป เอ
ดู <laughs>
อ
มันวิ่งชนเอาเลยอ่ะเออกัดหางมันเออ มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันจะไปขึ้นอ้าว
มาแล้ว ทะลึ่งมันทะลึ่ง
คิดว่าไปต่อยมวยอีกมาหาพี่อีกแล้ว
มันทะลึ่งตึงตัง มันทะลึ่งตึงตัง
อะไรคะอือ
มาแล้วเอาลุย
อุ้ยอ้าวทำไมไม่รู้อ่ะ
แต่เล่นก็เล่น
นู่น อยู่นู่น โอ้พี่เหรอครับโอ้หน่อย เออ
นี่
โอ้หน่อยอ้าว
จับมือจับมือจับมือ
ทำไมไม่ขอจับมือล่ะคะ
อืมเอ๊ะ ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วเดี๋ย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 ว เอ๊ะดูมันกัดกัดคอกันอย่าอย่ากัดกัน เออเตะมันเลยอย่ากัดกันลูก
เออเตะไปนี่เลยปูนี่เลยเตะเลย
โอเคไปไปหน้าบ้านไป
ข้างหน้าบอกกันเลย
สง่าพร้อมกันเลยมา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 
มานี่เลย